อมยิ้มนะครับเขาจะเป็น หมาที่ค่อนข้างดื้อฉลาดแต่เขาจะดื้อเงียบชอบหนีเที่ยวชอบคุยชอบขุดดินอะไรอย่างเงี้ยครับถามว่าดื้อก็ก็ดุแต่ดุแล้วตีไม่ลงยังไงก็ตีไม่ลงครับแต่ดุด้วยน้ำเสียงอะไรเงี้ยครับดุด้วยน้ำเสียงแล้วก็หน้าเขาจะยิ้มตลอดหน้าเขาไม่มีความเครียดอะไรเลยครับก็บ่นเขาอะไรเงี้ยอยากเป็นหมาข้างถนนหรออยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดุเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงๆเราก็เอาเขาเข้ามากอดครับก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราจะต้องไปจำเป็นจะต้องไปตีเขาอะไรเงี้ยครับ เวลาเขาทำความผิดหรือว่าเขาอยากจะง้ออะไรเราเงี้ยเขาจะเข้ามาแล้วเขาจะค่อนข้างนัวเนียนัวเนียครับเอาหัวมาไซเราชนเราอะไรเงี้ยครับให้เราเกาให้ก็เราก็รู้แล้วแหละว่าเขาเขาน่าจะง้อเราหรือว่าเขาอาจจะแบบว่าอยากจะแสดงความรักกับเราอะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้วเราแสดงความรักกลับยังไงคะ
โอ้กอด <laughs> ยังไงก็กอดครับ คือเป็นคนชอบอุ้มครับชอบอุ้มแล้วก็กอดอะไรครับคือน้ำหนักเขาค่อนข้างเยอะครับเป็นเป็นประมาณหนักประมาณสิบสิบกว่าโลครับแล้วเราก็อุ้มเขากอดนะครับ น้องเขาอะครับเขาเป็นมะเร็งที่เต้านมอะครับไปหาคุณหมอครับแล้วหมอเขาก็ ผ่าได้ได้ประมาณก้อนหนึ่งแต่ด้วยความที่น้ำหนักน้องอะครับเขาค่อนข้างจะอ้วนนะครับหมอเขาแจ้งว่ามันไม่สามารถเย็บติดได้จะต้องให้น้องอมยิ้มไปลดน้ำหนักก่อนเขาก็เลยผ่าแค่ก้อนหนึ่งก่อน พอเสร็จปุ๊บพอลดน้ำหนักของน้องอมยิ้มได้อะครับก็ผ่าอีกผ่าไม่กี่วันนะครับแล้วมันเหมือนแบบมีก้อนลามมาที่หัวไหล่ แล้วมันไปดัน ตัวปอดอะครับตัวปอดทำให้หายใจลำบาก ครับแล้วน้องก็ค่อยๆค่อยๆหลับไปอะไรอย่างเงี้ยครับ สติตอนนั้นอะ อยู่เฉยๆไม่ได้นะครับต้องวิ่งไปหาที่นั่งอยู่คนเดียวแล้วก็ ร้อง ร้องจนแบบ จนไม่มีน้ำตาครับ ร้องอยู่ประมาณเป็นชั่วโมงครับคือเราเห็นภาพเขาไม่ได้เลยตอนตอนที่วิดีโอคอลครับ ตอนเช้าน้องพนักงานก็ไปไปรับน้องกลับมา แล้วก็ มาฝังวิดีโอคอลมาก็ก็ให้ดูตอนก่อนที่น้องจะฝังแล้วก็พาแฟนเขาอะครับก็คือบีเกิลอีกตัวหนึ่ง แล้วตอนนั้นก็ดูได้ได้แป๊บหนึ่งอะครับแล้วก็ดูต่อไม่ได้ เพราะว่า เรามีความรู้สึกว่าโอ้โหถ้าดูถ้าดูตอนตอนกบน้องอะคงคงคงสติแตกมากไปกว่านี้ครับ อันนี้เป็น ปลอกคอเขาอะครับ เป็นสิ่งที่อยู่กับตัวเขามาตลอดครับ จน วันที่เขาฝังนะครับไอ้ปลอกคอตัวนี้จริงๆก็ตั้งใจจะฝังไปพร้อมกับเขา แต่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากเก็บเพื่อเป็นความทรงจำ เวลาเห็นเขาเงี้ยครับ ก็จะได้นึกถึงเขาเงี้ยครับ มันยากนะครับคือทุกวันนี้ก็ ก็ยังเป็นอย่างนี้ครับเวลาที่เราเห็นรูปเขาเวลาที่ที่เราเห็นภาพเก่าๆอะครับหรือว่าเรานึกถึงอะครับ จัดการยังไง คือ จากเพจที่ผมตั้งมาครับตั้งมาเพื่อเขาโดยเฉพาะเพจ Where the Journey อะครับจริงๆเมื่อก่อนเป็นเพจอมยิ้ม ที่ริมทางเดินเป็นชื่อเขาแล้วพอตอนหลังๆมาเนี่ยผมปรับเปลี่ยนเป็น Where the Journey เพราะว่าอยากให้มันมีการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับ เราก็เลยสร้างเพจตัวนี้มาเพราะว่าเรามีความรู้สึกเราเที่ยวเหมือนเขาเราชอบเที่ยวชอบออกเดินทาง ทุกครั้งที่เวลาเรานึกถึงเขาแล้วเรา แล้วเรามีความทุกข์ก็ออกเดินทางออกไปหาน้องๆหมาตัวอื่นๆที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นตามข้างถนนข้างวัดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ ไปทำความรู้จักกับเขา เหมือนกับให้น้องเขามาบำบัดเวลาเอาออกไปเจอหมาอื่นๆนะครับก็จะมาบำบัดให้เราหายความทุกข์นะครับให้คลายความทุกข์ไปช่วยได้แต่อาจจะเป็นช่วงระยะหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะต้องเดินออกออกเดินทางบ่อยๆนะครับ ตอนนั้นนะครับมันมันรู้สึกผิดตรงที่ว่า เราไม่ได้อยู่กับเขาอะครับ คือแบบ มันเหมือนแต่แค่วิดีโอคอลครับ คือ มันเหมือนเราไม่ได้กอดเขาตอน ตอนที่ตอนที่เขาจะไปอะครับ แต่ก็คิดนะครับว่าก็โอเคแหละครับว่าเขาก็ ไปสบายแล้วอะครับคงไม่ได้เจ็บไม่ได้ไม่ได้ปวดอะไรมากไปกว่านี้แล้วครับ ผมตอนนั้นนะผมอยู่ในป่า แล้วผมก็เดินไปมองบนฟ้าครับ แล้วดาวที่มันเป็นรูปดาวแล้วก็มีดวงจันทร์อยู่ข้างล่างครับเป็นรูปยิ้มครับ ผมเรียกชื่อเขา พอเรียกชื่อเขาเนี่ยครับแล้วเหมือนดาวมันกระพริบอะ คือณตอนนั้นน่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอมยิ้มอะน่าจะอยู่บนดาวหมาเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกเขาคือให้เขาอะ วิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนๆอยู่บนดาวหมา ให้สนุกอะครับให้ ให้มีความสุขอะครับ แล้วให้กลับมาเจอในวันที่ พระจันทร์กับดวงดาวแบบเนี้ย แล้วผมอาจจะเดินออกไปถ่ายรูป เดินออกไปคุยกับเขา พูดคำว่าไม่เป็นไร เขาอยู่ได้ เขามีเพื่อน สิ่งที่ผมวางไว้นะครับ อย่าคิดไปในทางบวกครับว่าเขาไปแล้วเนี่ยเขาเขาไม่มีความทุกข์ เขาไปอยู่บนดาวหมาเนี่ยเขามีแต่เพื่อนๆมีสนามหญ้ากว้างๆให้เขา วิ่งเล่นเนี่ยครับ น้องหมาน้องแมวที่เราเลี้ยงมาเนี่ยคงไม่อยากเห็นเรา มีความทุกข์อยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า คุณเศร้าคุณร้องไห้คุณเสียใจแล้วเนี่ย เสียใจแค่บางช่วงก็พอแล้วก็ออกเดินทาง ไปหาน้องๆตัวอื่นๆที่น้องๆเขาอาจจะต้องการความช่วยเหลืออย่างเช่นไปช่วยตามสถานสงเคราะห์น้องหมาน้องแมวอะไรครับน้องที่เขาเสียไปไปอยู่ดาวหมาเนี่ยเขาจะมีความสุขที่เห็นเราช่วยสัตว์โลกตัวอื่นๆแล้วก็หวังไว้ว่าถ้าดาวกับพระจันทร์ แบบที่ผมเห็นตอนที่น้องเขาเสียครับ มาอีกเราก็จะจะไปพูดกับเขาอีกครับพูดว่าคิดถึงเขา
อมยิ้ม